โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายด
สวัสดีครับ
สีบายด
โอี้ แม่น้องปิ่นกับบ่าวเอ โอ้
ครับ เป็นเลขาเป็นเลขาเพิ่น
ได้ ได้ข่าวว่าเป็นอันแอดมินเพจบ่
แอดมินเพจเป็นเลขา
แอดมินให้
โอ้
ครับ เป็นเลขาเพิ่น
ป้าดโถพี่น้อง
ว่างจากแพ็คไพ่ทิปแล้ว
มาเบิง
ก็ได้มาแพ็คอันนี้ซอยเพิ่นครับ
โอ้ บริษัทเริ่มใหญ่โตตัวนี่เนาะ
ครับ กำลังเริ่มต้นครับ
เริ่มขยายกิจการสาขาเนาะ
ครับกำลังเริ่มต้นครับ
โอ้ อันนี้ทำการขายหยังก่อนเนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยวบ่นี่
นี่ให้
อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นแห้ง
เส้นข้าวปุ้นแห้ง
แม่นเส้นข้าวปุ้นแห้งเส้นเขางามเด้อนี่
โอ
เอาไว้เบิ่งเด้อ
้ เส้นข้าวปุ้นแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า
อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นแห้ง้
โอ
เขาก็
คือกันกับเส้นร่อนนี่บ่ คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าบ่แม่นเส้นร่อนเนาะ
คล้ายๆกันแต่ว่าคนละแม่นอันนี้สิเป็นข้าวปุ้นแห้ง เขาวิธีเฮ็ดเขาก็เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสิบนาที
อืม แช่น้ำเปล่านี่หั่น
แม่นแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเส้นลงไปเจ็ดนาที
โอ้
แล้วก็ตักขึ้น
เจ็ดนาที โอ้ มันสิเป็นข้าวปุ้นเลยแม่นบ่
แล้ว แม่นสิเป็นข้าวปุ้นเลย
อื
เส้นงามเหนียวนุ่มแซ่บเด้อ
มอ่ะ โอ
ผู้ใดสนใจก็สั่งได้
้ สั่งได้ทางแม่ปิ่นทีแอลหรือว่า
แม่น
เบอร์ใดเบอร์ใดเบอร์ใดโทรโทรหาเบอร์เบอร์ใด
ช่อง โอ้โทรศัพท์เลยบ่
โทรเลยก็ได้เอาโทรเลยก็ได้บัด
เอ่อ
โอ้
แท้ผู้
ศูนย์เก้าสองหกเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์สอง
ครับ อ
ว่ามาอีกช้าๆด้วยเบอร์นะ
ื ม
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
หกเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์สอง
โอ้ เอาอ่า พี่น้อง
ในใต้คลิปไอ้น้องปิ้นก็ปักหมุดไว้ให้อยู่ทั้งไอดี
กิโลละร้อย
ครับ
ไลน์
พี่น้อง
อืม
กิโลละร้อยครับ
กิโลละเนาะร้อย
กิโลละร้อย โอ
แต่ว่าบัดนี้
้
ไปลวกออกนี่ได้หลายกิโล
พี่น้องหลายคน อันเกิดเกิดคำถามว่าค่าส่งเท่าไหร่แม่นบ่ครับ
แม่นบ่ อืม ครับ
ค่าส่งนี่ตามมาตรฐานของบริษัทขนส่ง
ครับ
ค่าส่งกับค่า ของเท่ากันพอดี
แม่นบ่
เฮาเฮากะสมมุติว่าเฮามาเก็บค่าถือแม่นบ่ครับ
อืม อืม ครับ
ถามว่ากิโลนึงเนี่ยต้นทุนมันก็มีมาอยู่แล้ว
ครับ
แต่น้องปิ่นน่ะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทกำไรก็ภายในหนึ่งร้อยนั่น
หนึ่งร้อยบาท ครับ
แต่ค่าส่งผัดเก้าสิบบาทผ่านเนี่ยครับต่อหนึ่งกิโล
โอ
นี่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 เอาหลักฐานให้เบิ่งได้ครับนะครับ
้ ค่าส่งหั่น
นะครับ
อืม
เนี่ยแต่ละอันไหนเก้าสิบบาทนะครับแปดสิบเก้าสิบจังซี่นะครับ
โอ้ โอ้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 ครับผม
มันก็เลยต้องได้ ขอบวกกับพี่กับน้องนะเป็นค่าส่งได้บ่สมมุติว่าเขาเสียค่าส่งให้ปุ๊บ
อื ม ครับ
เขาสิได้ใช้ก็ได้สิบบาทต่อ <laughs> เสียค่าส่งเก้าสิบเพิ่นจ่ายมาร้อยหนึ่งเขาก็ได้แค่สิบบาท
<laughs> โอ้ เออแม่นเนาะ
บ่ครับ
ได้ค่ะขนมน้อง
ก็เลยเอาสิ
อ
เลียว
พอให้เพิ่นได้ค่าขนมกับน้องที่แอลเนี่ย
ืม โอ
คันพี่น้องผู้ใดอยากก็ให้พี่น้องเสียค่าส่งเอาซะเนาะ
้ ครับ
นะครับกำไรอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆจังซี่นะครับ
เออเนาะ
พอได้ค่าขนม
อยากให้ เอฟ ซี ได้ซิมซื่อๆเราที่เอามา
โอ
แม่นครับ
ขาย
้
เพราะว่า
บ่ได้ว่ามาขายเอากำไรกำหยังเด้
แต่ว่า อื
บัดนี้กล้องเด้บัดเนี่ย
กำไรหลาย
ม
กล้องพี่น้องถามมาคือบ่ไปเอากล้องดีๆงามๆมันบ่ครับเฮาก็ต้อง
เออ
เอากล้องแบบนี้เพราะว่าหยังมันก็สิได้ประหยัด
ประหยัดค่าส่งค่ากล่องเนาะอ๋อ
ประหยัดค่าต้นทุนของน้องปิ่น สมมติว่ากล้องนี้เฮาไปซื้อทางบริษัทเพิ่นเนี่ย ประมาณสามสิบห้าบาท
ครับ
มันไปแล้วเด้ครับค่าค่ากล้องน่ะ
อืม
ตัวอันกำไรเข้าไปน้ำกล้องแล้ว
ครับ
เขาก็เลยบอกกับพี่กับน้องว่าเนี่ยต้นทุนน้องปินขันแต่เอากล้องนี้มันเป็นกล้องละบาท มันก็สิได้เหลือค่าขนมให้น้องที่แอล
อ๋อ เออ
ยี่สิบเก้าบาทเหลือจากเขาที่เขาจะไปซื้อซื้อกล้องสามสิบ
ครับ
แม่นบ่ครับ
อืม
ก็เลยว่า หน้าตากล้องอาจจะบ่งามแน่พี่น้องแต่ว่า
เออ
ทางในก็เขาก็มีมาตรฐานในการแพ็ค
แต่ว่าทางในก็นั่นเนาะ
เอากระแพ็คใส่ถุง
อันนี้คืออันนี้
ห่อสองชั้น
อันนี้คืออันละโลบ่นี่
อันละโลครับอันละโล
แม่นอันละโล
อู้ได้หลายแล้วเนาะร้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
แพ็คใส่ถุงบ่ให้ขี้ฝุ่นขี้หยังเข้า
อื
ครับเขาก็ห่อสองชั้นเพื่อที่จะให้ป้องกันนะครับ
ม สมมุติสมมุติว่าคันเฮาคันเฮามีอ่ามีคนน้อยหรือว่ากินน้อยกินผู้เดียวสองคนนี่เฮาก็แบ่งออกแม่นบ่
ครับบ่ได้เฮ็ดเที่ยเดียวนี่ครับ
แม่นบ่ต้องไปลวกเบิดนี่นี่นี่
สามารถเก็บได้โดน นี่
ผู้เดียวนี่แบ่งส่ำนี้นี่บ่บ่เบิด
เฮ็ดซ้ำนี่
บ่หมดแม่นบ่โอ
แม่นไปลวกออกมานี่
้
กินบ่เบิดนี่
ครับ
อื
นี่
ม
กิโลเออน้องปิ้นลวกน่ะสองขีดมื้อนั้น
ครับ
ได้ประมาณกิโลหนึ่ง
ป๊าดโธ่
สองขีด
ครับ
ก็แสดงว่าคุ้มค่ากว่าเราซื้อตามท้องตลาดที่เป็นข้าวปุ้นแล้วเนาะ
แม่น อันนี้จะบ่เสียเด้อเก็บได้เป็นหลายปี
อืม เก็บได้หลายปีอีก
แม่น
โอ
เราไปซื้อในต้ลาดซื้อมาฮอด
ครับ
สมมุติซื้อมากิโลหนึ่ง
ครับ
กินบ่เบิด มื้ออื่นมื้อฮื้อบูด
โอ
เสีย อันนี้บ่
้แม่นหั้นแห
บานี้
มีเสียอันนี้
ล้วเนาะเออ อันนี้เออดีเนาะ
สินค้าต้องบอกให้พี่น้องทราบเลยครับว่าเป็นสินค้ามาจากบ้านน้องปินโดยแท้จริง
ฮ้วยแม่นบ่
มาแต่ฟัง
อันนี้ป้าเปิ้นส่งมาให้
อืมป้าเปิ้นส่งมาให้
ป๊าดโธ่
ส่งมาให้ขาย
โอ้ คือดีแท้ป้าเปิ้นโอ
ซื้ออยู่ลาวนั่นน่ะส่งมาให้ขาย
จากฟังลาวป้าเปิ้นส่ง้มาขามแม่น้ำโขงมาพี่
อันนี้เป็นสินค้าทางฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าบ่แม่นของไทยเราเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเองมั้งเนี่ยเนาะ
อื
ชาวบ้านเฮ็ดบ่
ม
หรือว่าเป็นโรงงาน
มันน่าจะเป็นโรงงานเขา
โรงงานเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาความเป็นลาวดั้งเดิม
แม่นบ่ ครับ
วิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นรสชาติของความเป็นลาว
ครับ
ลงในนี่พี่น้องลองซิมเบิ่ง
อื
เนาะความเป็นลาวเลยครับ
ม ครับครับโอ
ดั้งเดิม
้
สั่งได้สั่งได้เดี๋ยวแอดมินรับเองเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินรับ
บ่ธรรมดาตั่ว
<laughs> ผู้อยู่เบื้องหลัง
อันอันนี้อันนี้ อันนี้คือแพ็กแพ็กส่งให้พี่น้องแม่นบ่นี่
แพ็คส่งครับ
แม่นแม่นหมดบ่นี่
ข้างในพอดีครับ
บ่โอ
ตอนนี้อยู่ประมาณสิบกล่อง้
ป๊าดโธ่
มื้อนี้ส่งประมาณห้าสิบโลครับ
บ่ไม่เอา
โอ้
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
ครับ
คูณกิโลละหนึ่งร้อย
เอาเอาตรงๆได้กำไรกิโลละหลักสิบ
โอ้ ครับ
ประมาณ <laughs> โลละยี่สิบกว่าบาทปิน
ยี่สิบยี่สิบ
อืม
ประมาณยี่สิบกว่าบาท
กำไรหั่น
ครับก็ถือว่าพ่อได้ค่าขนมให้ที่แอลเนาะ
อ๋อเออหั่นดีเนาะ
ดีก็บ่เฮ็ดหยังกันนะ
แม่นแม่นแม่น
เอาแต่ว่าปัจจุบันก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ
อุ้ย ต่อไปบ่แน่เด้อนี่สิ
ปัจจุบันประมาณนี้
จ้างคนแพ็กเป็นโรงงานส่งออก
เอาเดี๋ยว
<laughs> อย่างยิ่งใหญ่เด้นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบันนี้สิเขียนที่บันนี้ครับ
พิมพ์รีไพ่มีโกดังพันล้านมาพันกว่าล้าน
เออ
อันนี้อันนี้
ว่า
อันนี้กสิพันเหมือนกัน
อันนี้
<laughs>
อันนี้สามกิโลแม่นปะ
อันนี้อันนี้ที่อยู่นี่สิมาสามกิโล
พันกว่าบาท
เออ
โกดัง
แม่นบ่นี่
แมนครับ
สามกิโลไปแค่
สามกิโลครับ
<laughs>
แม่น
โอ
อันอันนี้ใช้ซื้อเพิ่น
้
โอ้คุณละวันนี่บ่
อื
หน้าที่ว่าอยู่กับ
มนี่ครับ
ออนไลน์อย่างเดียวเด่น
แอบแอดมิน
ครับ
ออฟออฟไลน์ก็ขายเอาอยู่บ่ครับใส่ถุงให้เลย
<laughs>
บ่มีค่าส่งเด้อ
เออ อันนี้
<laughs>
อันนี้แอดมินครับผม
สายไฟยังไงสายไฟสิซื้อมาเดินยังบ่
แต่คนที่อ่านออกบ่ล่ะครับนะครับตรงซื้ออะไร
มันขนาด
อืม โอ้
หกสิบเมตรนี่ละ
หามันเนาะ
บ่าวเอเป็นคน
รับรับ รับรับเงินเดือนน้ำเพิ่น
รับออเดอร์เนาะ โอ้
ครับ รับเงินเดือนน้ำเพิ่นครับ
อันนี้คือ
เป็นเลขาเพิ่นครับ
บ่ได้เรียกหาตัว
<laughs>
เรียกหาอย่างเดียวตัว
เป็นเป็นจั่งใดคือได้คิดค้นจั่งใดคือได้มาขาย มีคนถามมาบ่หรือจั่งใด
ไอ้มี เอฟ ซี เพิ่นถาม
เอามากินแล้วที่แรกนะ
อืม
ที่แรกเอามากินเพิ่นก็เลยว่าเอาคือบ่เอามาขายแหน่
โอ
ขายลองเบิ่ง้
เลยแรกเริ่มหั้น
แม่ น้องบินน้องบินน่ะเอาไปให้อั่นผู้นั้นผู้นี้ซิมแบ่งพี่น้องอยู่นี่นะ
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยว่าแซ่บก็เลยว่าลองเอามาขายเบิ่งดู
เออโอ้
แม่ว่าเอกก็ว่าแซ่บครับ
หั้นดี เอ้า
แม่บ่าวเอไปเฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยวเสยแซ่บ
อื
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ม ช่างโลดก็สิเอาอันนำอยู่เด้อร้อยร้อยหนึ่งเด้อ
ครับ
จ้า
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้แถมให้เดี๋ยวแถมให้
สาธุ
แถมให้เลย
อย่าแถมหลายเด้อ กันเองต้องช่วยกันเนาะ
อันนี้ส่งไปใส่นี่
สิเป็น
กำแพงเพชรพุ่นตัวเนี่ย
ป๊าดโธ่
กำแพงเพชร
อันนี้คือคือส่งทั่วประเทศเลยแม่นบ่แม่นบ่
ทั่วไทยครับ
ทั่วไทย
ส่งทั่วไทยเลย
บ่ต้องห่วงว่ามันสิบูดสิเน่าครับ มันเก็บได้เป็น
เก็บได้
อืม
ปี
เป็น
โอ
นะครับ
ปีๆนะ
้
เก็บได้เป็นปีครับ
เข้าไปนี่คือ อันดับอันดับแรกคือคันเราสิกินส่ำใดเราก็แบ่งออกมา
แม่นเราก็แบ่งออกมา
มามาแช่น้ำแช่น้ำเปล่าไว้
แช่แช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณสิบนาที
สิบนาที
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด
เนี้ยมันแซ่บเฮ็ดเสร็จกับตำบักหุ่งนะครับ
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็
ให้เดือด
เอาเส้นลงไป เส้นที่เราแช่นะ
เดี๋ยวของน้องหน้าอีกรอบครับ
ครับ อืม
เอาเส้นลงไปแล้วก็
สวัสดีครับ
ต้มทิ้ง
ครับสวัสดี
อืม
ไว้เจ็ดนาที
ครับครับ
เอาไปล้างน้ำเปล่า
เบิ่งธุรกิจแม่
ล้างน้ำเปล่า
สะอาดเลย
น้องปิ่นธุรกิจเอ้ยแม่
โอ
โอ้น้องหน้า
น้อง้แม่แม่ปิ่นน้องเทียว
อืม
ธุรกิจยังเนาะ
อืมสบายด
ธุรกิจแม่ปิ่นน้องเที
ก็จะ
ส
ี
ยว
บายดีครับ
ขายข้าวปุ้น
น้องปีนบ่เอทีม
เอ
แห้ง
สวัสดีครับ
งานมาหน้า กำลังเฮียงเนาะบ่เอ
อ
มาเป็นเลขาให้แม่ปินครับ ตัวนี้
<laughs> โอ
ธุรกิจเนี้ยครับเนี่ย
ขาย
ธุรกิ
้
ป้า
จขายอันนี้ บ้างจากแพ็คไพ่ทิปเจ้าของแล้วก็ได้มาแพ็คซอยเพิ่น
อันนี้ข้าวปุ้นแห้ง
โอ
เพราะว่าออเดอร์เพิ่นหลายกว่าครับ
้ <laughs> โอ
ของกลาง
ของกลาง้ ขามมาจากฟังนั่น
<laughs> ไหว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา พี่น้องกันติด
วันนี้จะทำอะไร
สวย
ติดต่อได้ครับ
คะ
ครับ
ถือว่ากินแล้วก็กระแซบครับ
หนูเป็นฝ่ายการตลาดค่ะ
ลวกดีๆ
ครับ
เป็นฝ่ายการตลาดเลยครับ
ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ
ฝ่ายการตลาด
ครับ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
แม่นแม่น
โอ้ยแซ่บ
จิ้มจิ้มบักหอยใส่นำเนาะ
ลองเบิง แมนแมนลองเบิงครับ
ส้มส้มผักเทใส่เนาะ
ๆเฮ็ด
แมนครับ
โอ
น้ำยากะแซ่บเด้อนี่
้
เฮ็ดน้ำยาป่า
อืม
โอ
น้ำยากะทิ
้
แกงไตปลาจั่งซี้ก็เอาข้าวปุ้น
อืม
ยำดังปุ๊ดปุ๊ดบุญได้ครับเนี่ยเสียงมันน่ะ
ลงกินได้แซ่บ
มันมันมันอันจากที่อันนั้นแล้ว มันเป็นเส้นอันเดียวกันเลยแม่นบ่
โอ้ยมันเป็นเส้นยาวๆอันเดียวกันน่ะ
เศร้ากินไส้เกลือกระแซวครับ
อื
ซื่อๆเนี่ยขอบคุณ ขอบคุณประเทศลาวครับ
ม
ตอนตอนยังน้อยอีหลีเด้
เออ
ขอบคุณแห่ง
แม่ต้มแล้วเอามาซาวใส่เกลือ
เบอร์อยู่ใส่
บ่
มันเคยกินบอเป็นไหน
ดูดกินแซ่บ
โอ
รสชาติเป็นไง
เบอร์
มันก็จะเป็
้
อยู่ใส่เนี่ย
นคือเขาใส่ขนมจีนบ้านเฮานะแต่ว่ามันจะ
โอ้อันนี้เป็นเป็นแบบดั้งเดิมของบ้าน น้องปิ่นเลยเนาะ
นะ
เบอร์ป้าบัวแล้ว
มันจะมีเขา
เห็นแต่โดน
อืม
เรียกว่า
แล้ว
โอ
texture
เบอร์ว่าบัว
ผิวสัมผัสนะครับ
้
ยังบ่ได้อันนี้เบอร์
ปึ๊ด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 
อ
นี้เด้
นะครับ
ใช่
ืม
สีเหนียวอ่ะ ครับมันก็สิ้
โอ
มันมันก็สิแตก
เอา
เอาพี่น้องมา
ต่างจากข้าวปุ้นที่บ้านเฮาอยู่
สุดท้ายนี่พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
บ่
ลองเบิ่งครับเพราะ
บ่ขายแต่
ฝาก
ว่าแบบนี้มันดี
นี่ครับ ไพ
ฝาก
อย่างหนึ่งคือว่า
ทิพย์ก็ได้ส่ง
บ่
เขาอยากเฮ็ดกินยามใดเขาก็เอาไป
อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ
โอ
แช่น้ำ
ไพทิพย์เพื่อคนที่
้ครับผม
แต่ว่าแบบเปียกที่เขาไป
คุณรัก
นั่น
ซื้อมาแบบนี้
พี่น้องผู้ใดเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวด
ถ้าบ่รีบกินมันจะเสีย
ครับ
เอวครับโรคเกาเบาหวานไพ
ครับ
ครับ
ทิพย์ช่วยคุณได้ไพทิพย์
อื ม
เพื่อคนที่คุณรักครับ
สามารถกินได้ตลอด
ครับผม
เราต้องการ
อย่าลืมนะครับเด้อ
ครับโอ
พอ้ขาเอาแม่ขาเอากำลังทำงาน
<laughs>
อ่า
โอ
มาเองกำลังขายของ
้มีแบรนด์ของเจ้าของก็
สิได้ไทยกับแม่ปิ้นจะคลิปอยู่ครับ
เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะเอ้า
ตอนนี้เบิ้งหม่องนั่งแพ็คอยู่ยังหน่อยอยู่
เออ ต่อไปอนาคตเนาะ
อ่า ต่อไปก็สิประมาณเนื้อที่สี่ห้าพันไร่
อาจสิ พู้นแหล้วเนาะโอ้
เขาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
พู้น พู้นแหล้วเนาะโกดังสิอยู่ทางพู้นแหล้วเนาะ
แม่นครับ ครับ
จะไทยคลิป
ไม่ผิดหรอกที่เราจะฝัน
แม่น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 เนาะ
นะ
ตัวนี้เป็น
โอ
พิมพ์รีไพ่เพิ่นก็เริ่มจากจังสี่ดิ
้ อื
โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้แรงบันดาลใจจากเพิ่นนั่นละ
ม โอ
ก็เล้ยเมียว่าเริ่มต้นจากโทรศัพท์เมียห้าง
ครับ
เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งแหน่โทรศัพท์แม่ค่ะ
ฮ้วย
เฮ็ดเครื่องเดียว
เริ่มจากโทรศัพท์เมียห้างนี่ครับ
จั่งซี้บ่
บ้านนี้ก็เลยเมียอยากได้โทรศัพท์
โอ
บ้านนี้ก็ขั้นสีรบกวนผัวกะ
้
ผัวกับหัวหยุ่งหัวแห้งล่ะจักหารายใดแน่แล้วมัน
อื ม เออ
มันหลายค่าใช้จ่ายเมียก็เลยว่าสิหาเงินเอา
เขาบอกว่า
โอ
ก็เลยได้เป็นแม่ค้า
้
แต่บ่แน่เด้เริ่มจากแบบนี้พิมพ์รีพายเริ่มแบบนี้
อืม อืม แม่นแม่นเนาะ
บ่แน่ต่อไปเพิ่นอาจจะเป็นเจ้าของ
อื
อ่าโกดัง
ม
พันล้านเหมือนพ
แม่นฮ้วยิเนาะ
มพ์รีพายก็ได้
เนาะโอ๊ย
เขาเริ่มจากโกดังพันบาทซะก่อนเนาะ
<laughs>
หนึ่งโลนี่เอาไป
เนาะ
โอ
ไอ้แพ็คทั้งหมดเนาะ
ฮะ
้คัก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 
นี่แหละครับโทรศัพท์แม่ค้าเอา
เอา ฮ้วยบ่าวเอกินหยังหั้น
เอาน้องหนวดชิ้นกับ
มันหยังนี่
ฝีมือท่านผู้กำกับอาคม
มันหยังนี่ข้าวเม่า
คุณลุงกับคุณป่ามาให้สุ
โอ
เขาบอก
กินครับ
้ มื้อนี้ท่านผู้กำกับมายามมาเยี่ยมเนาะ
เดี๋ยวส่งเข้าเฟซเอไว้นะ
ครับ
หนึ่งโล
อืมอ้าวแซ่บตั่วล่ะ อืม
ครับ
เขาเขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังเกาะฮึ
แป้งเขาเมาซะ
แม่นบ่
ใช่
ข้าวเม่าแปงติ
กินข้าวนี่เป็นยังไงเฮาเนี่ยเนี่ยตำ
อื
ทั้งหมด
ม
หุ้งตำยังกินเนี่ยเนี่ย
ตำบักหุ่งขึ้นนี่เป็นยังครับ
อืม
ทั้งหมด
มันก็กลับซื้อไก่ซื้อหยังมาอยู่เนี่ย
ตำบักหุ่งขึ้นนี่ลวกเส้น
อืมบ่
อืม
กินนี่เป็นยังครับ
งาน
บ่ล่ะ
อ๋อน้ำกันแล้วครับ
แม่แม่ใหญ่สอนท่าอยู่
อืม
กินบ่แซ่บต้องกินก็ไม่ได้สอนมา
ท่า เพิ่นเอาอั่น เพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมหยังสิมาอั่นกฐินแล้วนะ
โอ้
ก็เลย
หนึ่งโลนี่ไปเอากล้องแพ็คนะ
นั่นเอ้า สุดท้ายนี่ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ
ส่งเข้าของเอนะ
อย่าลืมครับ
ช่วยซอยเด้อ
นึกถึงข้าวปุ้นยามใดนึกถึงแม่น้องปิ่น ที แอล ครับ อันมีชื่อแล้วบ่
เออ เขาพูดเนี่ยวะ
ข้าวปุ้นสองแผ่นดินครับ
ข้าวปุ้นซะ <laughs> โอ้เอาจั่งซั้นเนาะ
แบรนด์ แบรนด์
ซั้นเนาะ
ดินแดนไอ้น้องสองของโขงครับเนี่ย
อ
แบรนด์ดินแดนไอ้น้องสองคงครับ
ื มครับครับ
นอกจากนั้นยังไม่พอครับ
ข้าวปุ้นดินแดนไอ้น้องสองของโขงเนี่ยสร้างไรครับ
อืมเออ
พี่น้อง ขันน้ำบ้านพี่น้องจาง
ครับ
แล้วเราบอกตัวนั้นเนี่ย
ก็อย่าลืมนะครับ น้ำดื่มฟังนี่นะครับ
<laughs> โอ้เอา
ตัวนั้นแล้วเราบอก
อ่าสุดท้ายนี่
ครับ
ไปทางเขียนได้ละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
อืม สบายดี อย่าลืมอุดหนุนเด้อ
ครับผม